สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่channel YouTube มีเฮง Channel มีเฮ มีเฮง มีแหง ต้องมีเฮง Channel เท่านั้นค่ะ มาที่ศึกฟุตบอลประจำวันพุธที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเกมพบกันระหว่างทีมสปาร์ตักมอสโก เปิดบ้านรับกันมาเยือนทีมเบนฟิก้าค่ะ ในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกรอบ สาม โดยคู่นี้นะคะจะเริ่มแข่งกันในเวลาเที่ยงคืนตามเวลาประเทศไทยค่ะ เจ้าบ้านสปาร์ตักมอสโกค่ะเข้ามาเล่นในรอบนี้ได้นะคะ โดยการใช้สิทธิฐานะรองแชมป์รัสเซียพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่ผ่านมาค่ะ และในช่วงนี้นะคะทางลีกก็เพิ่งเปิดฤดูกาลใหม่ ซึ่งลงแข่งขันกันไปทั้งหมด สอง นัดด้วยกันค่ะ นัดล่าสุดนะคะออกไปเยือนน้องใหม่อย่างทีมคริยาโซเวียตอฟค่ะ เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์และเก็บ สาม คะแนนแรกไปได้ค่ะ ส่วนผลงาน ห้า นัดหลังนะคะทำได้ดีเลยทีเดียว ชนะ สี่ ครั้งและแพ้ไป หนึ่ง ครั้งด้วยกันค่ะ ส่วนทางทีมเยือนเบนฟิก้านะคะเข้ามาเล่นในรอบนี้ค่ะ โดยการใช้สิทธิ์อันดับที่ สาม โปรตุเกสพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงพักเบรกเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงในไม่ช้านี้ ผลงานที่ผ่านมานะคะ ห้า นัดหลังค่ะส่วนใหญ่เป็นการลงเตะนัดกระชับมิตรซึ่งทำผลงานได้ดีทีเดียว ด้วยการชนะ สาม เสมอไป สอง ครั้งด้วยกันนะคะ สำหรับทั้งสองทีมนี้นะคะ เคยพบกันในเวทียุโรปมานานแล้วเมื่อปี สองพันสิบสอง ทั้งหมด สอง ครั้งด้วยกันค่ะ เป็นการพบกันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยกันผลัดกันแพ้ ผลัดกันชนะ แต่เป็นทางทีมเบนฟิก้านะคะที่ผ่านเข้ารอบไปด้วยด้วยกดประตูทีมเยือน สาม ประตูต่อ สอง และราคาเปิดมาที่ทีมเยือนเป็นต่อปอปอคาดว่าสปาร์ตักมอสโกค่ะ จากผลงานที่เคยเจอกันมา และทางลีกเพิ่งทำการแข่งขันในฤดูกาลใหม่ น่าจะมีความพร้อมกว่าทีมเบนฟิก้า น่าจะยันเสมอหรือพลิกเอาชนะไปได้ค่ะ สำหรับในช่วงนี้นะคะ มีกิจกรรมพิเศษให้เพื่อนๆร่วมสนุก เพียงแค่เพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน เลือกจากสี่คู่ที่เรากำหนดให้ด้านบน ทายถูกเต็มทั้ง สาม คู่นะคะ รับไปทันที หนึ่งพัน บาทค่ะ ส่วนท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกก็สามารถร่วมสนุกได้เหมือนกันนะคะ เพียงแค่แคปภาพกดติดตาม แล้วเลือกคู่ที่ใช่ ใจที่ชอบ ส่งมาที่ ไลน์ แอทเฮงแปดแปด ถูกปรับรับยุทธพร้อมเครดิตทันที สามร้อย บาทไปฟรีๆกันเลยค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ กับช่องมีเฮง Channel มีเฮ มีเฮง มีแหง ต้องมีเฮง Channel เท่านั้นค่ะ